โอเคสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอลครับ
เออเรียนจบอะไร
อ๋อเรียนจบอะไรหมายถึงมหาลัยเหรออ๋อมัธยม
มัธยมมหาลัยแล้วแต่
อ่ามัธยมนี่มีปทุมวิไลกับคณะราษฎรครับ
อืม
แล้วก็มหาลัยก็จะมีมอเกษตรบางเขน
อืม
อ่า
เรารู้จักกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไง
มอต้น
เออมอต้นมอต้นรู้จักกันมอต้นเข้ามาปฐมฤกษ์ที่ปทุมวิไลคอนแวนต์
ประถมมาเลย
ใช่ปทุมวิไลคอนแวนต์
ประถมนิเทศไหม
เอาปฐม
ประถมนิเทศคืออะไรวะ
ไม่ได้ปฐมปฐมนิเทศคือเข้ามาแล้วไงเออปฐมฤกษ์คือฤกษ์แรกของการเจอกันเลยวันนี้เออ
อ่า โอเคแล้วแกก็เป็นหัวหน้าห้องส่วนเราก็เป็นรองหัวหน้าห้องแต่รองหัวหน้าห้องมีสองคนเนาะ
ใช่ ใช่ ใครคนหนึ่งอะ
เนี่ยแกจำไม่ได้เหมือนตังกิตติพงษ์ แว่นอะใส่แว่นอะ กิตติพงษ์
เออ ไม่รู้จำจำไม่ได้แล้ว
นึกชื่อออกไหม เออ
ข้ามข้าม
กิจกรรมที่เราทำด้วยกัน
โหย ตรวจห้องเหรอ
ใช่ใช่ตอนมต้น
เออตรวจห้อง นั่นแหละแล้วก็เออมีแค่นั้น
ก็มีแค่นั้นเนาะ เออแล้วมาเจออีกทีนึง
แล้วก็แล้วมาเจออีกทีก็คือตอน
ตอนมหาลัย
มหาลัยที่มอเกษตรใช่
แกเป็น รูมเมทแล้วทำไมอยู่ดีมาชวนฉันไปอยู่หอนวชน
เออ โอ้ยจำไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋ออ๋อเหมือนเหมือนกำลังหาหอเหมือนกันเออประมาณนั้นด้วยละมั้งเออแล้วก็ไอ้บอสอะอยู่ด้วย
เออ ใช่บอสเอ็มอยู่
เออใช่
ป๊อกด้วย
เออแล้วก็เพื่อนเอ็มคือใครไม่รู้อะ
อ่า
ธธนะธนะเออเออเออนั่นน่ะนั่นนั่นก็แบบเอออยู่กันหลายคนแต่แต่ของเมเจอร์มงคลไม่มีใครอยู่เลย
นึก ก๊อปก๊อปก๊อปเออ อืม ไม่แล้วคืออยู่หอนะอยู่หอด้วยกันใช่ไหมคือเป็น roommate กันแต่ว่าแกรู้จักเพื่อนเราทุกคนเลยเว้ยแต่ว่าเราไม่รู้จักเพื่อนแกแต่คนแกไม่เอาเพื่อนมาเลยอะ
เออเออ เออ ใช่
แล้วคือแบบรู้เลยว่าห้องเราคือเป็นห้องรับแขกทั้งเพื่อนมาทั้งแกมามาอยู่แบบเออ
อ่าก็คือพร้อม open แล้วก็ต้อนรับ
เออถ้าใครอยู่รัฐศาสตร์ก็จะรู้จักบอลค่อนข้างเยอะแต่ว่าเด็กรัฐศาสตร์ไม่รู้จักเด็กเกษตรเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
เออ ทำไมถึงเรียนเลือกเรียนวิทย์คณิตตอนมปลาย
อ๋อเพราะว่าที่บ้านเนี่ย มีแต่คนเรียนสายภาษาหมดแล้ว แต่ไม่มีใครเรียนสายวิทย์เลย
อืม จำได้ว่าแกบอกว่าแกอยากจะ
เป็นหมอ
เป็นหมอฟันเออ
ใช่ใช่อยากเป็นหมออยากเป็นหมอหมอฟันเป็นหมดอะอยากเป็นหมอ
พอจบมหกปุ๊บไปต่อทำไมถึงไปต่อเกษตร
ไม่จริงๆจริงๆแล้วอะไม่ได้เชิงว่าจะต่อเกษตรอยากเรียนเคมี
แล้วในละ
เออแล้วก็ในสี่อันดับอะเราเลือกเราเลือกอ่าเคมีหมดเลย
อืม
ยกเว้นอันดับสุดท้ายอะที่มันเป็นเคมีแบบประยุกต์ที่มันเป็นเคมีการเกษตร
อืม
แต่สามอันดับแรกอะคือเป็นเคมีแบบเพียวๆเลยอะเออเป็นคณะวิทย์เลยอะ
อืม ก็คือสามอันดับชวดไป
ใช่ใช่มาได้อันดับที่สี่
ได้อันดับที่สี่เกษตร
พอได้อันดับสี่ปุ๊บแม่ก็ถามว่า เอาไหมเรียนมเรียนมรังสิตไหม
เอออ่า
เออประมาณนั้นแต่ก็ไม่เอามันก็ถือว่าเออเป็นเปิดโอกาสเป็นเกษตรบางเขนนะเนาะเผื่อได้แบบเครดิตอะไรต่ออะไร
อ่า อืม อืม
อืม
อ่ะพอจบเกษตรมาไปทำอะไรคะ
โอ้เป็นนักเคมีแป๊บนึงก่อน
จริงเหรอ
เออก็มันเป็นเคมีการเกษตรไง
เออ
เออก็จะเป็นแบบเป็นนักเคมีวิเคราะห์
อืม
ที่ ที่บริษัทเกี่ยวกับ modify แป้ง
อืม
เออนั่นแหละแป๊บหนึ่งแล้วก็ลาออก
แล้วแล้วก็ผันตัวมาเป็นครู
ลาออกมาแล้วก็มาบวชบวชเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นลองมาเป็นครูใช้คำว่าลองลองมาเป็นครูเพราะว่า
อ่า ลองใช้คำว่าลอง
เพราะว่าตอนตอนเรียนที่มอเกษตรอะเคยเป็นนี่ไงเออติวเตอร์ใช่ใช่ติวเตอร์เคมีก็เลยเออลองลองมาทำแบบเต็มตัวดูก็เออรู้สึกชอบประมาณนั้น
ติวเตอร์ เออ อืมอืมอืม เออเข้าใจเพราะว่าเวลาสอนเด็กมันก็จะแบบ
อืม ใช่ใช่จริงจริงๆถ้าเกิดไม่ได้เคยไปติวเตอร์อ่ะก็มองภาพไม่ออกเพราะว่าว่าจะมาเป็นครูเพราะว่าในชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดว่าจะอยากจะไปกลับมาเป็นครูเลยแม้แต่นิดเดียว
มันมีความสุขอ่ะ เออ เรา เราว่าเอ่อเด็กเกษตรส่วนใหญ่ก็เป็นติวเตอร์กันเยอะอะเพราะว่าเราก็เป็นใช่ไหมแต่อย่างของเราคือสอนฝรั่งเศสกับแกดเชื่อมโยงตอนนั้นอะ
ใช่ใช่ เออ อ่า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 
คือแล้วแบบเวลาที่มันน้องแบบสอบได้เต็มแล้วมาขอบคุณแม่งรู้สึกโคตร feel good อะ
เออจริงจริงจริง
คือทั้งทั้งที่อาจจะเป็นที่ตัวน้องอะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราแค่ไป
จริง จริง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 ๆเราอาจจะไม่ได้แบบทำให้เขาได้เต็มที่ขนาดนั้นหรอกมันก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วย
ไกด์นิดเดียว เออ ก็เลยคิดว่าทำให้คนแบบอยากเป็นครูกันเยอะเออ
เออ ใช่ใช่เพราะเริ่มจุดเริ่มต้นมาจากติวเตอร์แหละไอ้บอยก็น่าจะมาจากติวเตอร์เหมือนกันใช่ใช่มันเลยก็ทำให้รู้สึกว่าเออถ้าเขามาเป็นครูในระบบเนี่ยลองดูดิเออแม่งก็โอเคประมาณนี้
ใช่บอยก็ติวเตอร์เหมือนกันอืม เออ โอเค
ใช่
อ่ะฝากถึงเด็กๆรุ่นใหม่ว่าอยากแบบให้เขาเรียนรู้เรื่องอะไรเหมือนที่แกเคยบอกเราว่าถ้าแบบ ถ้าถ้าอยากสอนเด็กอะอยากจะสอนเรื่องอะไรแบบให้เด็กเรียนรู้เรื่องแบบ
อ๋อ ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีพอ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
จริงนอกเหนือนอก
อ่ะพี่ชอบโชคดีแล้วมีอะไรอีก
นอกเหนือจากวิชาการคือจะสอนแม่งให้มันเป็นคนดีอ่ะแม่งเป็นไม่ได้เพราะเคยลองแล้ว
เออ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นฐานสังคมครอบครัว
เออ อืม
คำว่าคนดีคำว่าคนดีที่เนี้ยเด็กมันมันคิดไม่ได้เพราะบางทีอ่ะครอบครัวมันไม่ได้เป็นแบบที่ต้องการ
สภาพแวดล้อมอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง เออไม่ได้ส่งผลแล้วก็เอื้อทำให้เขาเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องแบบ รู้เลยอ่ะคือรู้ว่าอะไรผิดรู้ว่าอะไรถูกแค่นั้นเองผิดชอบชั่วดีใช่ศีลธรรมแค่นั้นเองแค่นั้นก็จบแล้ว
ศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยอืม อืมทำอะไรให้
ดำเนินชีวิตได้ปกติ
ทำอะไรให้มันถูกกฎหมายกับถูกกฎศีลธรรมแค่นั้นพอ
ถูก ถูกถูกผิดชอบชั่วดี
อีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่แกเคยบอกคือแบบให้อยากให้เด็กเรียนรู้เรื่องการเงินอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการเงินการวางแผนภาษีรู้จักเรื่องของการวางแผนการเงินในอนาคตว่าอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยคือต้องรู้
เออ เออเออเออ อันนี้อันนี้คือเห็นด้วยเพราะว่ามันไม่มีสอนในโรงเรียนแล้วมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนเติบโตมาคือเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากเว้ย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง พอโตโตมาแล้วไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินจะมองภาพไม่ออกเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูอายุห้าสิบแล้วไม่มีเงินทำจะจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือวิวิกฤตวัยกลางคนแบบ
เออ อ่า
เหมือนตอนเนี้ยอะคุณซื้อบ้านซื้อรถแต่ว่าเราอะเราไม่ได้รู้
ถูกต้อง ลืม
ใช่
ลืมมองคือ
เป้าหมายระยะยาวว่ามันเป็นยังไงเออ
ถูกต้องถูกต้อง ถามถามว่าซื้อบ้านซื้อรถดีไหมดีแต่มันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ซื้อมาแล้วอะมันไม่ได้เกิดส่งผลดีให้กับเราในอนาคตในการเพิ่มเงินขึ้นเนาะโอเคบ้านอาจจะใช่แต่ดอกเบี้ยบ้านทุกวันนี้แม่งก็แบบโอ้โห
อืม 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 อืม
มหาโหดมาก
เกินเกินต้นไปแล้ว
ถูกต้อง
ทุกวันนี้โปะแต่ดอก
ถูกต้องดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดง่ายๆเลยอ่ะเราควรแบ่งสักส่วนหนึ่งอ่ะผ่อนบ้านก็ผ่อนไปผ่อนรถก็ผ่อนไปแต่ควรจะต้องแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นส่วนที่มันไม่ได้เยอะ
อืม นะ เออ
มากแล้วก็ไหว ในแต่ละเดือนในแต่ละวันอะไรเงี้ยเอามาออมเพื่อให้มันเป็นเงินก้อนในในช่วงอายุที่เราบางทีเราทำงานไม่ไหวแล้ว
เออ อืมอืมอืม
เราจะไปรอเงินเกษียณอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้เนาะถ้าเกิดทำงานราชการอย่างเวบอลอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
มีเงินเกษียณถ้าเกิดเข้าไปในราชการปุ๊บอ่ะมันมีมันมีมันมีเงินเงินเกษียณทุกเดือนอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราอยากได้เงินเกษียณที่มันเป็นอีกก้อนหนึ่งเนี่ยเราก็ทำได้ซึ่งมันได้มันได้เร็วมากกว่าเงินเกษียณนั้นอีกเออ
งั้นก็เด็กๆก็คือควรจะเริ่มต้นศึกษาเรื่องการเงินตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่การเงินในที่นี้ไม่ใช่การลดเล่นหุ้นนะ เออต้องบอกก่อนไม่ใช่การเล่นหุ้นไปลงคริปโตไปลงแบบหุ้นที่แบบกฎหมายไทยแม่งไม่รองรับ
เอาเอาเริ่มต้นก่อนอาจจะแค่ออมแบบว่าให้เรามีเงินใช้หกเดือนอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มเลเวลไปเออเออ
อ่า ถูกต้อง อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอย่าไปคิดว่ามีกูมีเงินแล้วกูต้องไปลงคริปโตกูต้องไปลงหุ้นนู่นนี่นั่นการเงินไม่ใช่หุ้นที่แบบไปลงแบบแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วได้แต่ผลตอบแทนค่อนข้างสูงสูงก็จริงแต่ถ้าในวันหนึ่งโบรกเกอร์แม่งไม่จ่ายอย่างเงี้ย
เออ อืมอันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวป่ะคะเนี่ยใส่อารมณ์แบบ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วแบบว่าแล้วแบบว่าเราจะไปหาคนมามารองรับอะไรเงี้ยมาแบบมาเขาเรียกไง
เออ
มาเดินเรื่องให้เรา
อืมอืมอืม
มาสู้ต่อสู้ให้เราอย่างมันไม่ได้เพราะกฎหมายไทยมันไม่รองรับเออดังนั้นทำที่แบบ
อืม เออ เอาของเรา
safe safe ไว้ก่อนนะ
ของเราก็เคยเล่นคริปโตแต่ถามว่าตอนได้มันก็ได้เยอะแต่ตอนเสียคือมันก็เสียเยอะคือเราต้องรู้ว่าแบบเงินที่เราเล่นมันเย็นมันเป็นเงินเย็นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าพยายามตามกระแสกันเยอะอะโอเคแบบทุกวันนี้เราหวังรวยเร็วใช่ป่ะล่ะแต่ว่าเราไม่ได้ดูแบบความเสี่ยงแล้วก็เงินที่เราจะต้องใช้ในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อ่า ใช่ อืม จริง จริงๆต้องให้รู้พีระมิดทางการเงินก่อนนะลองไป search ดูได้นะพีระมิดพีระมิดทางการเงินแล้วจะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรก่อนเพื่อที่มันแบบปกปิดรอยรั่วในร่างในชีวิตเราหรือว่าในในการวางแผนการเงินเราอะไรเงี้ยเออใช่ซึ่งอันเนี้ยเข้าไปเป็นครูอะจะเข้าไปสอนแน่ๆ
โอเค เออเออเออ เออ เออ
ถึงแม้ว่าแบบไม่ไม่ให้สอนก็จะสอนทำไมอะ
อืม
กูจะเปิดชมรมแม่งด้วยเลยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือแนะนำเด็กอย่าไปหาเรื่องเด็กเออ
เอาละ อ๋อ
โอเคก็
โอเคโอเคโอเค
ฝากถึงกันและกัน
เออเออฟังถึงกันแล้วกัน
ฝาก แกกับฉัน
อ๋อ
อันนี้คือทำเหมือนเหมือนเราเป็น friendship จากที่เราเขียนแต่ว่ามาเป็นอัดคลิปแทน ไม่มี <laughs> ไม่ออก
ฝากฝากถึงกันแล้วกัน
ด้วยความที่เราแบบพอมันโตมาไม่ได้สนิทกันมากแล้วมันไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหม
เออ
แป๊บนึงนะเขียนว่า โอเค
เออน่าจะไม่มีเรื่องอะไรนอกจากสุขภาพอย่างเดียว
เออคิดเหมือนกัน
เออจริง
คือเออตอนแรกก็ว่าจะอวยพรเรื่องสุขภาพแต่ว่าบอลพูดดักหน้าไปแล้วก็ขอให้บอลถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกัน
โอ้ย
อ๋อขออีกเรื่องหนึ่งไหนๆก็อันนี้แหละ
งวดนี้แหละงวดนี้แหละงวดนี้วันที่เท่าไหร่วะงวดนี้วันที่
ไม่ไม่ หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกบางคนจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน
อ่า
<laughs>
ตัดออกไปเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ครับเนี่ย
โอเค อ๋อ จะถามแล้วอ๋อคือสมัยเนี้ยคนค่อนข้างที่จะมูมูกันเยอะ
อ๋อมู
ฝากหน่อยค่ะว่ามันมันดีต่อใจยังไงหรือว่าอะไรยังไง
มูมูให้สุด มูให้สุดถ้าจะมูแล้วมูให้สุด
อันนี้
อย่าไปอย่าไปครึ่งครึ่งกลางกลางๆไม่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 ถ้าทำอะไรแล้วทำให้สุดไปเลยอย่างเช่นถ้าอยากถ้าอยากจะขอ
อ่า อ่า อืม
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนาะ
อืมอืมอืม
ขอไปให้สุดขอสุดเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ต้องต้องแบบเหมือนประมาณว่าไม่ไม่เชิงแก้บนเนี่ยแต่เราขอเราขออะไรไปแล้วเราสัญญาว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำตามนั้นแค่นั้นเองแล้วก็ไปให้สุดอย่าไปหยุด
อืม
เพราะชีวิตชีวิตมันจะขยันอย่างเดียวไม่ได้แม่งต้องมีความเฮงด้วย
อารมณ์ว่าแบบ อารมณ์ว่าเหมือนเรามีเป้าหมายเราก็ต้องทำมันไปให้สุดใช่ไหม
อ่ะ อ่ะแต่ถ้ามูถ้ามูแล้วไม่ทำหาอะไรเลยอ่ะก็คือก็คือไม่ต้องไม่ต้องมูนะต้องบอกก่อนถ้ามูแล้วทำหาไม่ทำหาอะไรเลยไม่ต้องมู
แก hardcore อ่ะ
เออแต่ถ้าเกิดมูแล้วปุ๊บโอเคทำไอสิ่งที่ทำอยู่ทำต่อเนื่องทำไม่หยุดมูไปให้สุดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองแค่นั้นเอง
เออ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  เออแต่ในอีกมุมมองหนึ่งเราก็มองว่าแบบไอการมูคือเหมือนเรามีเป้าหมายในหัวชัดอะว่าเราต้องการอะไรแล้วแบบเราอะต้องก็ต้อง
อ่าใช่
action ไปด้วยอะ
yes sir yes sir
เออไม่ใช่ว่าแบบว่าเราขอแล้วเราแม่งจะเกิดให้เราอะคือถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้นึกออกปะอันนี้คือคนที่เรียนเคมีมานะ
อ่า อ่าใช่
นี่คือคนที่เรียนเคมี
สายสายวิทย์เป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับ อืม
โอเค
เป็นครูวิทยาศาสตร์ที่อ่าต้องมีเหตุผลเนาะแต่บางทีบางเรื่องแม่งก็ไม่มีเหตุผลนะเราก็ต้องแบบพยายามแบบแยกแยะด้วยเนาะ
เออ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  เออ
อะไรที่มันมีเหตุผลก็ต้องมีอะไรที่มันไม่มีเหตุผลแต่มันทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นก็ต้องยอม
เออ
อันนี้เคยนี่เคยไปถึงแบบอุดรธานีไปเช้าเย็นกลับเลยนะเพื่อไปมูแบบอย่างเดียว
อืม จากปทุมไป อุดร
yes sir ขึ้นเครื่องบินไปเลย จริง ล่าสุดเนี่ย นั่งนั่งเครื่องบินตอนเช้าตอนตอนเช้านี่คือหก
ขออะไรรางวัลที่หนึ่ง
หกหกโมงใช่ไม่ใช่เคยขอแล้วแล้วมันได้เคยขอแล้วได้
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็ต้องไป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 หาไปสักการะไม่ใช่ไปแก้หรอกไปแค่บอกว่าถ้าเออถ้าเกิดว่าได้ปุ๊บเราจะไปไปหาถึงที่แค่นั้นเองนั่นแหละ
ไปแก้ อืมอืมอืม
ขึ้นเครื่องหกโมงเช้านะไปถึงที่นู่นไปถึงอุดรประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับตอนทุ่มหนึ่งถึงถึงดอนเมืองประมาณเกือบสามทุ่ม
อืม
อืมเป็นทริปวันเดียวแล้วก็ในระหว่างวันนั้นเนี่ยโอ้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากรับพระธุดงค์ก็รับมาแล้ว เออไปส่งเขาที่แบบ สถานรถไฟ
อืม
เออนั่นแหละลองดูลองดู
โอเค อะไรที่มันทำแล้วเราสบายใจเราก็
ใช่
ก็ทำไป
แต่ทุกวันนี้บอกเลยนะขยันอย่างเดียวอ่ะไม่พอ
ต้องเฮงด้วย
ถูกต้องใครไม่ใครไม่เชื่อก็ต้องลองดูขยันก่อนเนาะขยันให้สุดก่อนแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมวะ
โอเค เออ
จนจนจนต้องแบบว่าอ่ะต้องเปิดใจ
เออเออเออ
ต้องเปิดใจลองไม่ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อขยันขยันให้ตายก่อน
เออ
ขยันให้เหนื่อยสุดๆเลยแล้วพอมันเหนื่อยมากปุ๊บแบบมันจะคิดเองว่า มันติดอะไรปะวะเออและสุดท้ายแล้วพอเรารู้ว่าเออเริ่มทำสมามีสมาธิมีสติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขอในสิ่งที่ว่าที่ที่แบบว่าเราต้องทำอยู่ณตอนนี้ด้วยเช่นถ้าเกิดขอให้ได้เงินแสนกูก็ต้องทำงานด้วยนะ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เออประมาณเนี้ยก็ต้องก็ต้องทำงานด้วยแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆอ่ะช่วงจังหวะและโอกาสมันจะมาเองอืมเป็นคนช่วยเชื่อในเรื่องของจังหวะชีวิต
อืมอืมอืม เออเออ
เออใช่
โอเคพูดได้ดีมากค่ะ
ประมาณนี้ เหรอ
อ่ะอันสุดท้าย
เป็นไลฟ์โค้ชได้ไหมครับ
ส ถานะสถานะตอนนี้
ตอนนี้อ่ะครับตอนนี้ก็โสดครับโสดครับใช่ใช่
เอ้ยนึกว่าจะบอกว่ามีคนคุย
ไม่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 
เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
เปิดวาร์ปได้เปิดวาร์ปได้ครับ
เอาอะไร Facebook หรือว่า
ได้หมดเลย
มีอะไรอยากจะ
มี อ่า
Facebook มงคลเดี๋ยวไปแปะไว้
ใช่ครับ พิมพ์ชื่อไว้ได้เลยว่ามงคลคนไทยใช่ติดตามได้นะครับถ้าเกิดยังไม่เป็นเพื่อนก็ติดตามกันได้อืมเพราะว่ายอดติดตามก็ขึ้นขึ้นลงลง
โอเค
<laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรถูกใจใครหรือเปล่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงผมก็งงเหมือนกันว่าอ้าวมันมีรถมียกเลิกติดตามได้ด้วยเนาะ <laughs> กูแบบกูไม่พอใจ
เคยเคยเข้ามาติดตามแล้วโอ๊ยมันพูดเยอะอะไม่เอาดีกว่า
อ่า กูไม่กูไม่พอใจคอนเทนต์นี้มึงอ่ะกู อันติดตามเลยแต่พอกลับไปดูอีกเอ้าหายไปไหนคนนึง
เออ กลับมาอ่า
อ่าพอสักพักนึงเหมือนพูดตกใจอ่ะกูมาติดตามเพิ่ม
จริงเหรอ
จริงจริง
ไอยเราไม่เคยเข้าไปสังเกตเลยอ่ะ
กู คือคือแบบอยากอยากจะหาคนที่แบบว่าแม่งแบบเอ้า
เขาเข้าออกออก
เออเขาเขาก็ออกมากเลยอ่ะที่แบบเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็หายก็ขึ้นแล้วแต่ช่วง
เออ ไม่เป็นไรดวงเราไม่สมพงษ์กัน
ไม่ต้อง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 อยู่ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เราเราเราถูกใจเขาไหมอืมประมาณนั้น
อืมอืม โอเคไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมาก
อืมอืมอืมบ๊ายบายครับ เจอกัน